สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคโรฟิลสวนผึ้งนะคะ ก็จะเป็น ที่นี่เป็นฟาร์มเมลอนชื่อดังที่กำลังมาแรงมาก เพราะว่านอกจาก ความน่ารักแล้ว อาหารที่นี่ก็อร่อยอีกด้วยนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปชมบรรยากาศกันว่าที่นี่จะ น่าสนใจขนาดไหน โอเค บรรยากาศของที่นี่นะคะ ก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นมาก นี่เริ่มจากเสาโทรินะคะ เป็นเสาโทริจำลองจากญี่ปุ่นก็เหมาะกับการมาถ่ายรูปเล่นๆนะคะ อันนี้เป็น แมสคอตของโคโรฟิลนะคะ น้องโคโรคุงนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศต่างๆของโคโรฟิลดีกว่า ที่นี่นะคะ เริ่มต้นเมื่อวันที่ 14 ตุลาปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือทางเจ้าของนะคะ ก็คืออยากที่จะสร้างสถานที่เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อของเกษตรกรรุ่นใหม่กับคนเมืองที่จะเข้ามาใช้เวลาพักผ่อนทานอาหารอร่อย แล้วก็ทานเมลอนสดๆนะคะ โซนที่นี่ก็จะแบ่งเป็นโซนหลักๆ ก็คืออันนี้เป็นโซนของ โคโรคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่จำหน่ายอาหารของทางโคโรฟิลนะคะ ขอบอกเลยว่าอร่อยมากเมนูที่นี่แอดมินทานมาแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ โคโรมาร์เก็ตนะคะ สำหรับซื้อสินค้าของโคโรฟิลนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของโคโรฟิลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเกษตรกรในราชบุรีนะคะ อันนี้ จุดเด่นของที่นี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่เลย เมลอนน้องเมลอนนะคะ เป็นพันธุ์โทมิเมลอนนะคะ อร่อยมาก หวานมาก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ชาออร์แกนิกต่างๆค่ะ ซื้อได้เลยที่นี่ นี่จะเป็นฟักทอง ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง โคโรฟิล อันนี้มันญี่ปุ่นนะคะ อันนี้มันเป็นมันญี่ปุ่น ใครชอบทานมันญี่ปุ่นมาทานนี่ได้เลยก็ 95 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ อันนี้เป็น ผักสลัดนะคะ มะเขือเทศ โอเค แล้วก็เป็น เมลอนนะคะ พันธุ์ โทมิ เมลอน ไปดูราคาเมลอนกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ ราคาตามนี้เลย ไซส์ L 550 บาท ไซส์ M 450 บาท และไซส์ S 350 บาท ต่อ 1 ลูกนะคะ ลายสวยมาก น้องเมลอน ซึ่งหวานหวานจริง แอดมินทานมาแล้ว แล้วก็มีพวกน้ำสลัดนะคะ ให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วย ไปดูโซนอื่นๆกันก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนในนี้นะคะจะเป็น ฟาร์ม เป็นโรงปลูกเมลอนนะคะ เมื่อวานแอดมินได้เข้ามาชมแล้วนะคะ เป็น พันธุ์ชิซุโอกะ มัสเมลอนนะคะ เป็นพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางโคโรฟิลก็ได้มาปลูก ซึ่ง ปลูกยากมาก แล้วก็มีเพียง 800 กว่าลูกเท่านั้น และตอนนี้ก็จอง หมดแล้ว ลูกละ 2,000 กว่าบาทค่ะ ตอนนี้จองเต็มหมดแล้วด้วย โอเค นี่น้อง โคโรคุงค่ะ โคโรคุงเป็นมาสคอตประจำของโคโรฟิลนะคะ โอเค ที่มาของโคโรคุงก็เป็นน้องดินนั่นเอง หน้าเหมือนดินไหมคะ ซึ่งทาง โคโรฟิลเขา คิดว่าถ้าน้องดินเนี่ยหน้าตา ถ้าเป็นดินมีชีวิตเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นยังไง ก็ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นี่เอง ที่แขนนี่ไม่ใช่แขนนะคะ สีขาวเป็น หูของน้องโคโรคุง แล้วก็ทางพี่ที่โคโรฟิลบอกว่าโคโรคุงจะออกมาตอนตี 3ออกมาทำงาน ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า มาดูกิจกรรมอื่นๆของโคโรฟิลเลยค่ะ ภายในของโคโรฟิลก็นอกจากจะเป็นฟาร์มเมลอนแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรม DIY นะคะ จะเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้ ตกแต่งต้นไม้นะคะ แล้วก็โคโรเฮาส์ แล้วก็ โคโร and Harvest นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางโคโรฟิลกำลังจัดงาน Harvest Festival นะคะ เป็นงานเก็บเกี่ยว เทศกาลเก็บเกี่ยวนะคะ โดย จำลองบรรยากาศเป็นเหมือนงานของญี่ปุ่น งานวัดของญี่ปุ่นขึ้นมา ก็จะมีโคมไฟสีแดงนี้นะคะ ติดเต็มงานเลย ไปดูฟาร์ม ของโคโรฟิลดีกว่าว่าจะ น่าเที่ยวขนาดไหน
จองที่นั่ง
ในส่วนนี้นะคะเป็นโคโรการ์เด้นนะคะ จะเป็นสถานที่ที่ส่งต่อแรงบันดาลใจนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีผักสลัดต่างๆ เพื่อที่จะเราจะได้มาดูว่าสลัดหนึ่งจานที่เราทานเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีวิธีการปลูกยังไงด้วย ก่อนเข้าไป
ที่การให้น้ำเขาไงง่ายดี
ก็จะต้อง ล้างมือก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องล้างมือ ก็เอามือเข้าไปก็จะมี เป็นแอลกอฮอล์ออกมานะคะ ก็ล้างมือก่อน เข้าเพื่อไม่ให้ต้นไม้เนี่ยติดเชื้อ อันนี้ก็ เป็นที่ล้างเท้านะคะ ก็จะต้องเดิน จุ่มหญ้าอย่างนี้ นี่นะคะ เพื่อที่จะ เข้าไปในฟาร์ม นี่นะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นผัก สลัดนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่เอง ผักสลัดที่เราทาน อันนี้เป็น Red Oak นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็น Red Oak แล้วก็ฝั่งนู้นเป็น Green Oak นะคะ ผักสลัดที่เราทาน แล้วก็มีที่นั่งด้วย นะคะ ที่นั่งสำหรับ นั่งถ่ายรูปได้ด้วย โอเค ไปดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ในส่วนทางด้านนี้จะเป็น ที่ปลูกมะเขือเทศนะคะ ก็สามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวได้ด้วย ค่าเก็บเกี่ยว 220 บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปปลูก ต้นไม้แล้วก็เก็บเกี่ยวมะเขือเทศกลับบ้านได้เลย 220 บาท มะเขือเทศเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์เชอรี่ค่ะ นี่น้องโคโรคุงค่ะ น่ารักมาก ต่อไปเราจะเข้าสู่โซนของโคโรมีนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนที่ สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนชิลๆ นั่งดูบรรยากาศต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะไป DIY ต้นไม้ได้ด้วยค่ะ สวนผึ้งตอนนี้อากาศกำลังสบายเลยนะคะ อากาศ เย็นๆ ไม่ร้อนมาก แดดก็ไม่แรงด้วย แล้วก็โคโรฟิลเปิดตั้งแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยเปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็น ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิด 5 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ นี่บรรยากาศตอนนี้ คนกำลังเข้ามาเยอะมาก การเข้าชมที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ส่วนถ้าเป็นกิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย อ๋อ
พวกเก็บก็
มันจะมีแบบกิจกรรมที่มันเก็บเกี่ยวมะเขือเทศ
โอเค นี่ค่ะเป็น
ถือกลอง
โซนโคโรมีค่ะ ก็จะมีที่นั่ง
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ
ให้นั่งชิลได้ด้วย มีน้องโคโรคุงนอนอยู่ โอเค ดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
นั่งบันไดแล้วถ่ายรูปไว้จุด มานะเป็ด เพราะว่าถ้านั่งอย่างนั้นเรา ยอมนั่งบันได ยอมนั่งบันได
เข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง โอเค อันนี้เป็น โคโรมีนะคะ ก็สามารถมาซื้อต้นไม้ แล้วก็ที่นี่เขาจะไม่เรียกว่าซื้อต้นไม้ เขาเรียกว่าอุปการะต้นไม้ค่ะ บรรยากาศด้านใน นี่เป็นต้นไม้ที่เราจะ เลือกรับอุปการะนะคะ ตามราคาดังนี้เลย ก็เป็น แคคตัสนะคะ น่ารักมาก บันไดเศรษฐี นี้รับเงินรับทอง หลังจากที่เราเลือกต้นไม้เสร็จแล้ว เราก็ จะเอาไปที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซน อุปการะต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีใบ อันนี้เป็นใบรับ อุปการะใช่ไหมคะ โอเค
ใบเกิดต้นไม้
ค่ะ อันนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ เขียนอะไรบ้าง
ต้องเขียนชื่อต้นไม้ค่ะ แล้วก็เขียนชื่อลูกค้าลงไปค่ะ แล้วก็ต้องอ่านสัญญาให้เราก่อน
ค่ะ สัญญาก็จะเขียนว่าเราสัญญา แบบนี้นะคะ ว่าเราจะทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ต้นไม้นี้ให้เปรียบเสมือนเพื่อนที่รักและคนในครอบครัวเพื่อให้เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและเติบโตอย่างสมบูรณ์
ใช่
โอเค ราคาอุปการะต้นไม้ก็คือตามต้นไม้ที่เราเลือกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ต้นไม้เล็กจะเป็น155ค่ะเป็นบอนไซก็เริ่มต้น390บาท
อ่าฮะ
ส่วนนี่ก็ซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะตัวละ 79บาท
อืม ค่ะ เป็น ของตกแต่งใช่ไหมคะอันนี้
ใช่
ตัวละ79 บาท นี่นะคะ ก็จะเป็นลาย ต่างๆ น้องกระต่าย หลังจากนี้ก็จะเอาไปทำ โซนหนู พอหลังจากซื้อต้นไม้เสร็จนะคะ ก็จะเอามาตกแต่ง นี่ค่ะ ก็จะมีใส่ หินสีต่างๆ แล้วก็เขียนชื่อต้นไม้ที่เราจะตกแต่ง เช่นอันนี้มี คนเขาทำไปเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ก็ชมบรรยากาศกันเท่านี้ละกันค่ะ ก็วันนี้ แอดมินขอลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปปลูกต้นไม้ แล้วก็กินสลัด แล้วก็ทานเมลอนกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ